สวัสดีค่ะ มาพบกับ PJ Fairy แสนส้นคนสวยเจ้าเดิมนะคะ เราก็ไม่ได้เจอกันแบบไปตั้งหลายอาทิตย์เนาะก็คิดถึงน้องๆทุกคนเลยนะคะค่ะ มาพบกับคลิปล่าสุดของ Audition Month Day ค่ะ กับเช้าวันจันทร์นะคะ วันจันทร์วันนี้เป็นเช้าที่แบบว่าฝนแบบกระหน่ำตกทั่วกรุงเทพเลยนะคะ รถก็ค่อนข้างที่จะติดมากนะคะ น้องๆคนไหนนะคะที่จะออกไปข้างนอกก็อย่าลืมพกร่มไปข้างนอกด้วยนะ เดี๋ยวจะไม่สบายเอาค่ะสำหรับ Audition Month Day ของเราค่ะ วันนี้แฟรี่ก็แบบ นำแบบโปรโมชั่นดีๆ แถมทั้งกิจกรรมแบบสุดยอดเลยอะอะไรเงี้ยมาฝากน้องๆกันเหมือนเดิมค่ะ เริ่มต้นนะคะด้วยโปรโมชั่น One Two Call 300 ค่ะ กับโปรโมชั่น Two Face Two Style ค่ะ โปรโมชั่นนี้ก็เริ่มมาตั้งแต่วันที่ 1 แล้วเนาะก็ตอนนี้ก็จะดำเนินเข้ามาสู่กลางเดือนแล้ว แล้วก็จะสิ้นสุดในวันที่ 20 สำหรับเติมด้วย One Two Call 300 บาท หรือว่าเติมเข้ากระเป๋าครบ 30,000 แคชนะคะ แล้วก็หากเข้าเกมก็จะได้ 1 สิทธิ์ในการลุ้นรับไอเทม 2 หน้า 2 สไตล์กันไปเลยนะคะ หน้าแบบน่ารักมากนะคะ สุ่ม 30 วันหรือถาวรกันไปครองเลย ใครที่ยังไม่ได้หน้ากันไปครอบครองก็อย่าลืมนะคะ รีบๆเติมกันล่ะ มาสู่โปรโมชั่นที่ 2 ของเรานะคะ โปรโมชั่นนี้ก็จะแบบว่ามาควบคู่กันทุกเดือนเลยนะคะสำหรับ ช็อปนะคะช้อปปิ้งในเกมนั่นเองนะคะ เพียงทำการนะคะช็อปครบ 200,000 cash นะคะโห 200,000 cash นี่ก็ไม่ใช่น้อยเนาะหรือว่า 2,000 บาทนั่นเองนะคะในเกมก็จะได้รับแท่นยืนช็อกโก้กันไปครองเลยช็อปเดือนนี้ฟรีแท่นยืนช็อกโก้นั่นเองค่ะ ก็เริ่มระยะโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 4 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็จะสิ้นสุดในวันที่ 30 มิถุนายนนะคะสำหรับใครที่อยากได้แท่นยืนช็อกโก้สูตรแบบว่าฟรุ้งฟริ้งกันไปครอบครองแล้วก็อย่าลืมเนาะรีบๆใช้เงินกันในเกมอะไรประมาณนี้ อาจจะไม่ใช่เติมครั้งเดียวค่ะ ทั้งเดือนตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 30 มิถุนายนน้องๆก็ทำการเติมสะสมไปเรื่อยๆ แล้วก็ใช้เงินในเกมครบก็รับไปเลย ว้าวว้าวว้าวสำหรับไอเทมนะคะ หลังสิ้นสุดกิจกรรมทางทีมงานจะดำเนินการตรวจสอบ แล้วก็ทำการ add ไอเทมให้อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็มาสู่ กิจกรรมกันบ้าง เราจะพูดถึงกิจกรรมของแดนดันดาวประจำเดือนนี้กันก่อนวันนี้ก็จะเป็นการประกาศสำหรับผู้ชนะเลิศแล้วเนาะว่าใครจะได้เป็นแดนดันดาวพรีเซนเตอร์ประจำเดือนนี้ของเกม Audition แล้วก็ Audition World กันก็ต้องรอตอนบ่ายนะคะ เดี๋ยวทีมงานเขาจะทำการประกาศให้ทราบค่ะ ประมาณบ่าย 3นะคะ ค่ะแล้วก็มาสู่กิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะสำหรับกิจกรรมนี้แบบว่าแจกทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมและทำตรงตามเงื่อนไขนะคะ กิจกรรมนี้ก็ชื่อแบบว่า โดนใจใครหลายๆคนกันเลยนะคะสำหรับกิจกรรมไม่โสดก็เต้นได้ กิจกรรมนี้แบบสุดยอดกันเลยเนาะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะเพียงคุณชวนเพื่อนซีของคุณจะเป็นแบบว่ากิ๊กแฟนอะไรก็ได้ถือว่าเป็นคู่ซีอะไรประมาณนี้นะคะอยู่ในห้องเต้นแค่2คนเท่านั้นนะ2คนเท่านั้นนะคะแล้วก็แบบแต่งเสื้อเนี่ยแบบให้เหมือนกันถ้าไม่มีเสื้อเหมือนกันก็ให้เป็นแบบสไตล์ธีมเดียวกันก็ได้นะคะแล้วก็อยู่ห้อง2คนแล้วก็จะต้องเต้นเพลงของบอลล่าจูโน่ด้วยนะคะไม่โสดก็จีบได้ค่ะหลังจากนั้นค่ะทำการแคปรูปภาพนะคะในห้องเต้นค่ะไปทำการโพสต์ใน Facebook Twitter Instagram ของตัวเองนะคะหลังจากนั้นปรับรูปภาพให้เป็นสาธารณะด้วยนะแล้วก็นำ URL ค่ะรูปภาพค่ะที่โพสต์ไปทำการยืนยันสิทธิ์ในหน้ากิจกรรมกันด้วยเนาะหลายๆคนค่ะสอบถามกันมาว่า จะต้องทำการแคปรูปภาพทั้งคู่เลยไหมที่อยู่ในห้อง2คน แฟรี่ขอ confirm ค่ะว่าจะต้องแคปรูปทั้ง2คนเลยนะคืออย่างแฟรี่เต้นกับเพื่อนใช่ไหมแฟรี่ก็ต้องแคปรูปส่งยืนยันกิจกรรมด้วยแล้วเพื่อนก็ต้องแคปแล้วก็ส่งยืนยันกิจกรรมด้วยนะคะไม่งั้นถือว่าไม่ ตรงตามเงื่อนไขแล้วก็อาจจะไม่ได้รับไอเทมนะไอเทมนี่เป็นที่ที่แบบน่ารักอ่ะเป็นถุงมือน่ารักเลยนะคะระยะเวลา30วันก็สามารถตรวจสอบรายละเอียดทางหน้าเว็บไซต์ของ gameaudition.playpark.com ได้ค่ะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะหลังจากที่ทำการโพสต์เรียบร้อยแล้วอย่าลืมนะอย่าลืมติดแฮชแท็กของ ไม่โสดก็เต้นได้แล้วก็แฮชแท็ก Audition มาเมื่อไหร่มันส์เมื่อนั้นนะคะแล้วก็รวมถึง hashtag Audition World มันขั้นกว่าอย่าลืมนะติด hashtag กันด้วยค่ะแล้วก็อาจจะงงนิดนึงเนาะตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมทางหน้าของเกม Audition ได้ ก็สำหรับโปรโมชั่นแล้วก็กิจกรรมดีๆสัปดาห์นี้วันจันทร์นี้ที่แฟรี่นำมาฝากกันค่ะ ก็ยังไม่หมด สำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่ติดตามคลิป Audition มันส์ เดย์ ทุกวันจันทร์ค่ะก็เหมือนเดิมวันนี้แฟรี่ก็มีเสื้อยืดของ นี่ค่ะของ Taylor Swift นะคะนี่ เป็นสีขาวด้วยไซส์ L ไซส์ L นี่เดี๋ยวให้ดู นี่น่ารักกันเลยนะคะสำหรับน้องๆคนไหนนะที่อยากได้เสื้อยืด Taylor Swift กันค่ะไปครอบครองทางทีมงานจัดส่งให้ถึงบ้านเลยนะ ก็จะมีคำถาม แฟรี่นะคะอยากจะถามเพื่อนๆว่า สำหรับใครคนไหนที่ได้ติดตามในส่วนของรายการหัวหกก้นขวิดสดของเกมออดิชั่นที่มี PJ แฟรี่แล้วก็ PJ ลูกเกดดำเนินรายการเป็นพิธีกรนะคะ ทุกวันพุธช่วงเวลา 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาประจำทุกสัปดาห์เนี่ยสำหรับใครที่เคยได้รับชมนะคะ แฟรี่อยากถามว่ารายการหัวหกก้นขวิดโซสดของเราเนี่ย มีกี่ช่วงคะแล้วก็มีช่วงอะไรบ้างสำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่ทำการทราบคำตอบแล้วก็ทำการ inbox มาทางแฟนเพจ Facebook ของเกม Audition ได้เลยค่ะที่ www.facebook.com/auditionthailand นะคะอย่าลืมนะคะทำการตอบมาว่ามีคำถามจะมี2ข้อด้วยกันว่า มีกี่ช่วงและก็มีช่วงอะไรบ้างค่ะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่ตอบมาไวที่สุดแล้วก็ถูกต้องที่สุดนะคะก็รับเสื้อยืดสีขาวของ Taylor Swift ไปครอบครองกันเลยค่ะ อย่าลืมแจ้งที่อยู่ที่สามารถจัดส่งด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิป Audition มันส์ เดย์ ประจำสัปดาห์นี้ค่ะก็ เอาไว้ก่อนเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยแฟรี่จะมีอะไรอัปเดตใหม่ๆข่าวสารดีๆของเกม Audition แล้วก็ทางเกม Audition World มาฝากน้องๆนั้นก็อย่าลืมติดตามนะคะกับ Audition มันส์ เดย์ ค่ะสำหรับวันนี้แฟรี่ขอตัวไปทำงานก่อนนะคะบ๊ายบาย